อันนี้เอาไปทำเป็นแนวทางได้นะครับท่อนิ้วหนึ่งนะครับผมก็ยิงแบบนี้นะครับเห็นหัวไหม เห็นหัวไหม นี่ทำเองนะครับข้างหน้านี่เห็นไหม เอาอยู่ในป่าเนี่ยมีอยู่เนี่ยมีลำนึงเนี่ยลืมเลยเนี่ยมันขึ้นหลายตายมันซะเนาะงานทะเลต้องบอกว่าอันตรายนะครับจริงๆมีคลื่นมีลมเนี่ยมาเวลามันโยกเยกโยกเยกนะครับมันอันตรายแต่ว่าตัวนี้ 80% ก็เราทดลองมาแล้วนะครับนั่งได้3คนนะครับตั้งแต่เล่นคายักมาใช้คายักมาเราก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ผมเชื่อมขึ้นมาเองนะเนี่ย อันนี้เป็นแผลนะครับ เห็นไหม3 4 5 5อันนะครับที่ปักคันก็ปักคันได้นะครับรอบเรือนะครับผมนะครับเวลาใช้งานอันนี้เราเอาไปทำตามมาดูนะครับ ไอ้น้าก็ทำมาครับน้าชาตรีแกก็ บรรยากาศ นี่ก็อีกใหม่นะครับ นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีต้นด้วยนะครับผมนะครับต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศนะครับผมนะครับวันนี้อยู่กับผม kong sattawat นะครับผมนะครับ วันนี้จัดให้ตามคำขอนะครับผมนะครับก็ผมไปอ่านคอมเมนต์ เก่ามานะครับสำหรับทุกคนนะครับผมนะครับก็มีพวกเราบางคนนะครับที่เคยขอผมเข้ามานะครับแต่ก่อนก็ผมเพิ่งมาเปิดเจอนะครับก็จะเป็นคอมเมนต์เกี่ยวกับ เรื่องเรือนะครับผมนะครับอยากจะให้ผมมารีวิวเรือให้ชมนะครับวันนี้พา มาดูเรือนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่ผมทำต่อเติมไว้นะครับวันนี้คือวันนี้มันออกตกหมึกไม่ได้นะครับก็จะเป็นบรรยากาศครึ้มๆนะครับมันเป็นช่วง มรสุมนะครับผมนะครับออกตกหมึกไม่ได้นะครับก็จะเป็น ทริปง่ายๆวันนี้พามาดูเรือนะครับก็นี่ก็จะเป็นที่จอดเรือของผมนะครับที่ผมจอดไว้ก็จะอยู่ในป่าในดงนะครับผมนะครับก็จะเป็นอีกลำหนึ่งก็จะเป็นลำนี้นะครับ สีแดงนะครับสีแดงลำนี้แรงนะครับคือจริงๆอ่ะแต่ก่อนนะครับผมใช้เรืออยู่2ลำนะครับพวกเราจะเห็นกันว่าแต่ก่อนเนี่ยผมใช้จะเป็นลำใหญ่นะครับก็จะเป็นลำนี้นะครับที่ผมใช้งานนะครับแต่ลำนี้จริงๆเป็นลำของพี่ชายนะครับตัวนี้ แกส่งมาให้ใช้นะครับก็พวกเราก็เอาไปทดลองใช้นะครับก็ยังถือว่าสมรรถภาพดีมากนะครับ ลำที่ใช้ปัจจุบันก็จะเป็นลำนี้นะครับเป็นคายัก3ที่นั่งนะครับแต่ว่าผมมาแปลงแล้วก็โมดิฟายใหม่นะครับเป็น2ที่นั่งนะครับทำไมเป็น2ที่นั่งนะครับเดี๋ยวมาดูครับเพราะว่ามันเป็นตรงนี้นะครับที่ผมเสริมเข้ามานะครับ อันนี้เป็นที่ปักคันเบ็ดนะครับ เห็นไหมที่ปักคันเบ็ดนะครับที่เสริมเข้ามานะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถถอดได้นะครับเนี่ยมี3ที่นั่งนะครับ นั่งได้นะครับผมนะครับ นี่เลยนะครับก็ หลายคลิปเนาะเวลาที่ผมออกไปจริงๆคอนเทนต์ตัวนี้ผมอยากจะทำให้ทุกคนดูตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่มีเวลาที่จะออกมาถ่ายนะครับส่วนใหญ่ก็โฟกัสแต่เรื่องการล่าไปเรื่อยๆนะครับพอล่าไปก็วันนี้ก็เลยอยากจะเอามาเป็นแนวทางสำหรับคนดูนะครับก็ที่ขอผมเข้ามาเนี่ยนะครับผมนะครับว่าเรือนะครับเวลาใช้งานนะผมต่อเติมอะไรบ้างผมเสริมอะไรบ้างนะครับว่าเวลาใช้งานทะเลเราสามารถที่จะแต่งเติมอะไรได้บ้างนะครับเราควรจะใช้แบบไหนนะครับผมนะครับลำแรกนะครับก็ที่เคยถามมานะครับเป็นลำใหญ่นะวันนี้พามาดูนะครับผมนะครับสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงนะครับเรือพลาสติกนะครับตัวนี้เป็นเรือ8ฟุตนะครับ8ฟุตนะครับเรือ3ที่นั่งนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สามที่นั่ง นี่นะครับเป็นเรือโดยดั้งเดิมนะครับของโรงงานเป็นพลาสติกนะครับไม่มีที่เสริมข้างนะครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมต้น มันจะเป็น แบบนี้นะครับเรือแต่ว่าผมเอามาเสริมใส่นะครับก็จะเป็นท่อ แต่ก่อนอ่ะมันจะเป็น PVC ที่เราเสริมใส่อ่ะเป็นคลิปแรกเคยเห็นไหมครับผมนะครับไอ้วันนั้นไปกับไอ้บี
อืม
ไปกับบีวันนั้นเอาเรือไปอ่ะมันโคลงเคงไงทีเนี้ยเราก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับเราก็เลยเสริมข้างสมรรถภาพใส่ตัวนี้นะครับเป็นท่อ PE นะครับตัวนี้นะครับผมนะครับท่อ PE เชื่อมเองนะครับผมนะครับทำขึ้นมาเองนะครับด้วยจาก น้านะครับน้าชาตรีก็ทำด้วยนะครับแล้วก็ทางพี่ต้อมนะครับแกก็มาทำมาช่วยนะครับก็เป็นเรือนี้ก็ดั้งเดิมก็เป็นเรือพี่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้งานนะครับในปัจจุบันนะครับผมนะครับใช้งานถือว่าค่อนข้างที่จะ 80% นะครับ 80% คือปลอดภัยแน่นอนนะครับคือไม่โคลงเคงนะ ลำนี้นะครับ เห็นไหม ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้เห็นไหม ท่อนี่ใหญ่มากนะครับสามารถที่จะยืนตรงนี้ได้นะครับ ยืนได้ นั่งได้นะครับนั่งบนเรือเนี่ยไม่จมนะครับ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะครับถ้าใครที่อยากจะทำ modify แบบผมนะครับผมนะครับก็สามารถที่จะทำได้นะครับ อันนี้คืออันนี้ผมไม่ได้ใช้งานนานนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็น เหล็กอ่ะที่หนักๆหน่อยนะครับมันก็จะผุแล้วเห็นไหม นะครับเห็นมันขาดหมดผมก็เอาเชือกมัดไงนี่นะโครงเหล็ก แล้วก็ยิงมาตรงนี้นะครับ ยิงมานะครับเห็นไหม นี่นะครับก็จะเป็นน็อตเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าทำเป็นสแตนเลสอ่ะจะดีมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นโครงเหล็กนะครับแล้วก็ข้างบนเนี่ยเห็นไหมข้างหน้า นี่ตัวหนึ่งข้างหน้านะครับ ข้างหน้าตัวนี้แล้วก็อันนี้เหมือนกันเห็นไหม ถ้าทำเป็นเขาเรียกว่าสแตนเลสนะจะดีมากๆนะครับผมนะครับก็ แบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ปักคันนะครับ ที่ปักคันมี1 2 3 4 5 5อันนะครับที่ปักคันก็ปักคันได้นะครับรอบเรือนะครับผมนะครับเวลาใช้งานจริงๆครับจริงๆ ผมใช้แต่เครื่องยนต์นะครับ แต่ก่อนนะมันเหมาะสำหรับงานมันเหมาะสำหรับเอาเชือกเครื่องยนต์มาใช้มากนะเพราะว่า เรือมันใหญ่แล้วมันมีน้ำหนักที่เยอะนะครับนี่นะครับ เห็นไหมเห็นแป้นตัวนี้ไหมมันจะเป็นที่คีบเอ็นมอเตอร์ไกด์นะครับเครื่องสัก2แรงก็ 2.5 เนี่ยเอามาใช้งานผมว่าน่าจะใช้งานได้ดีนะครับ ผมก็ไปเอาไปไม่มีด้วยที่ว่าเราก็ไม่มีทุนไม่มีงบนะครับก็เลยเอาไม้พายมาพายครับไปนั่งหัวพาย หนักมากครับต้องถามว่าท่านต้นเลยก่อนท่านต้นพายหนักไหมต้น
โอ้สุดๆเลย
เป็นยังไงเป็นยังไง
กล้ามขึ้นบอกแล้ว <laughs>
กามขึ้น คือว่ามันก็หนักพอควรนะครับ
แต่เป็นการออกกำลังกาย
นี่นะครับ แต่ว่าตัวหนักๆที่นี่ตัวนี้คืออยากจะโฟกัสให้นะครับผมนะก็จะเป็นท่อนะครับที่เอามาเสริมนะครับก็ นี่เลยนะผมจะโฟกัสตรงนี้นะครับที่อยากจะให้ดูนะครับ ท่อตัวนี้ผมใช้อยู่ที่ท่อ6นิ้วนะครับ สมรรถภาพก็คือ 80% นะครับไม่โคลงเคงไม่จมนะครับมันมีอยู่ทริปหนึ่งนะครับที่ผมเคยขึ้นไปนั่งเนี่ยนั่งนะครับแล้วก็ถ่ายคลิปนะครับว่าตกหมึกเห็นไหมเราไปถ่ายคลิปกันนะครับสมรรถภาพแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เอาลงน้ำไงเพราะว่าคลื่นมันแรงนะครับก็เลยไม่ได้เอา มาลงน้ำให้ชมนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแนวทางได้นะครับ อันนี้ผมก็จะเชื่อมติดนะครับ เห็นไหมลักษณะ เห็นไหม อันนี้ฝีมือน้าก็เชื่อมให้นะครับเดี๋ยวก็เชื่อมช่วยกันด้วยนะครับ ก็ทำได้น้ำไม่เข้านะครับผมก็จะปิดหัวมาดูหัวหน่อย นี่นะ เห็นหัวไหม เป็นหัวนะ ดูหัวไหม เห็นไหมนี่ทำเองนะครับข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม เป็นเชื่อมพลาสติกนะครับเชื่อมตายแล้วก็ถาวรน้ำไม่เข้านะครับ เป็นเรือ8 ฟุตนะครับ3ที่นั่งนี่โครงสร้างแบบนี้นะครับผมนะครับ ใช้จริงๆถ้าเกิดพวกเราอยากจะทำตามนะครับใช้เป็นท่อ PVC ก็ได้นะครับแล้วก็เชื่อมโครงเหล็กแบบที่ผมทำเนี่ยนะครับ ก็ลองเอามาใช้งานได้นะครับก็ไม่โครงเคงแน่นอนนะครับงานทะเลต้องบอกว่าอันตรายนะครับจริงๆมีคลื่นมีลมเนี่ยมาเวลามันโยกเยกโยกเยกนะครับมันอันตรายแต่ว่าตัวนี้ 80% ก็ เราทดลองมาแล้วนะครับนั่งได้3คนนะครับก็เอาไปเป็นแนวทางแล้วก็เป็นประโยชน์กันได้นะครับก็ใครที่อยากจะเอาไปทำเนาะนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะลำนี้นะครับขอมาผมก็จัดให้นะครับ
ใช่
ลองไปดูนะครับผมนะครับแบบนี้ นี่นะครับมันไม่ได้ใช้งานนานแล้วไงก็คือตั้งแต่เล่นคายักมาใช้คายักมาเราก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับ นี่ลำหนึ่ง ลำนี้มันไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยลำหนึ่งนะอยู่ในป่าตรงนะ ลำนู้น EP เนี่ยถือว่าเป็นลำที่บุกเบิกนะลำนั้น
เราอันตราย
ที่เอามาเนี่ย ผมก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ
ถ้ามันต้องเซียนจริงๆนะ
เดี๋ยวจะบอกว่า มันจอดอยู่ที่ไหนก็คงจะไม่บอกนะครับถ้าเกิดใครผ่านมาเจอก็ดูแลช่วยหน่อยนะครับผมนะครับ มานะครับเดี๋ยวมาดูลำปัจจุบันที่ผมใช้งานนะครับ เป็นคายัก3ที่นั่งนะครับลำนี้นะครับ ลำนี้นะครับ3ที่นั่งนะครับเป็นเรือ พลาสติกนะครับ3ที่นั่งนะครับความสมรรถภาพความปลอดภัยคายักนี่ผมแนะนำให้ได้นะครับงานทะเลนะครับเวลาเล่นงานหมึกเอาไปใช้น้ำจืดก็ได้เลยเนี่ยการฝึกก็ ปลอดภัย 100% นะครับก็คือคายักน้ำไม่เข้านะครับต่อให้คว่ำนะครับต่อให้พลิกคว่ำนะครับก็น้ำก็ไม่เข้าไม่จมนะครับมันคือมันมีกระดูกนะแล้วก็มีมันเหมือนถังพลาสติกอันนึงที่มันลอยน้ำอ่ะตัวเนี้ย นะครับ
อืม
ลดแรงโคลงเคงก็มากนะครับสิ่งที่ผมเปลี่ยนแปลงที่อยากจะให้มาดูนะครับว่าผมทำอะไรมาเสริมบ้างนะครับ นี่นะครับนี่คือ challenge หลักเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นที่ปักคันเบ็ดนะครับผมทำขึ้นมาเองนะเป็นท่อ PVC นะครับตัวนี้เป็นท่อนิ้วนะครับ ปักขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงโครงสร้างขึ้นมาเองนะครับปักได้4คันนะครับนี่3 4นะครับ4คันนะครับแล้วก็ยิงทำโครงทำแกนนะครับโดยดั้งเดิมของคายักไม่มีนะครับเพราะว่าเขาเป็น3ที่นั่งผมมาทำเป็น2ที่นั่งนะครับ มันสามารถถอดได้นะนี่นะครับเห็นไหม นี่นะครับ3ที่นั่งนะครับก็นั่งตรงนี้1แล้วก็นั่งตรงนี้2 3นะครับ3ได้นะครับนี่นะครับ ที่ผมทำมาขึ้นมานะครับ อันนี้เอาไปทำเป็นแนวทางได้นะครับท่อนิ้วหนึ่งนะครับผมก็ยิงแบบนี้นะครับ ยิงน็อตยิงสกรูนะครับยิงเข้ามานะครับยิงเข้ามาแล้วก็แบบนี้นะครับปักคันเบ็ดนะครับ วัดมาอย่างดีแล้วก็ทำมาอย่างดีนะครับก็ใช้งานปักคันเบ็ดนะครับของน้าชาตรีก็ทำเหมือนกันอันนี้ไอเดียของน้าชาตรีเนี่ยเขาทำ ผมก็มาทำนะครับทำใช้งานแล้วก็เป็นอำนวยความสะดวกให้เรานะเวลาออกหมายเนี่ยออกหมายไกลๆเนี่ย หน้านอกนะครับ มันบางทีเราเอาเบ็ดมาเยอะ 4-5 คันนี่แล้วก็ปักได้นะครับเห็นไหม ถอดเข้าถอดออก ง่ายๆนะครับ3ที่นั่งนะครับ สมรรถภาพทางร้อยนะโครงสร้างดั้งเดิมของเรือจริงๆก็ อาจจะมีแผลนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูที่เบ็ดนะครับ นี่นะครับ จริงๆ อันนี้ผมก็ซ่อมเองนะเนี่ยเดี๋ยวพามาดูข้างล่างของเรือนะโครงสร้าง เห็นไหม นี่นะครับโครงสร้างเรือนะครับอันนี้ผมเชื่อมขึ้นมาเองนะเนี่ย อันนี้เป็นแผลนะครับ เห็นไหม ตรงไหนที่มันเป็นแผลตรงไหนที่มันรั่วนะผมก็จะเชื่อมเองเห็นไหมมาดูนี่ เห็นไหมดูไปเนี่ยเห็นไหมนี่เชื่อมเองนะครับ เป็นพลาสติกนะครับจากถังนะผมมาเชื่อมนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะจริงๆโดยดั้งเดิมนี่ผมก็เป็นช่างอยู่แล้วนะผมก็ซ่อมเองทั้งหมดนะแล้วก็เชื่อมเองบางทีก็เราก็ทำเองต่อเติมเองทั้งหมดนะครับก็ถือว่าใช้งานมาระยะหนึ่งก็อยากจะมาแนะนำให้สำหรับทุกคนใช้งานด้วยนะครับก็ลองเอามาใช้กันดูนะแบบนี้นะครับเรือ นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ออกหมายออกทะเลทุกครั้งนะครับพยายาม เช็คสภาพเรือให้ดีๆก่อนนะครับเพราะว่าเรือรั่วเนี่ยมันอันตรายนะครับ อันตรายมากนะครับ เรือ คายักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไม้พายนะครับ นี่เห็นไหมเห็นชูชีพผมไหม นี่ครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เวลาออกทะเลนะครับก็อันนี้ก็อยากจะแนะนำนะครับถามว่าผมออกทะเลทุกครั้งนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะประมาทนะครับ อันนี้คือสำคัญมากหัวใจ หลักๆเลยนี่ถ้าไม่มีอันนี้ผมไม่ลงนะเนี่ย ชูชีพนะครับ เขาช่วยเราได้ตลอดนะครับเวลาฉุกเฉินเนี่ยนะครับ เรือคว่ำโดนพายุโดนอะไรเราติดทะเลแล้วก็คว้าชูชีพทันเราก็ใส่ทันนะบางทีจริงๆผมก็อยากจะให้ใส่นะครับไม่อยากให้ทำตามผมนะครับว่า ชูชีพไม่ใส่นะครับเราออกทะเลทุกครั้งนะครับจริงๆผมก็พกติดตัวตลอดนะครับแต่ว่าผมใช้ความเคยชินนะครับเราอยู่กับทะเลเราก็คุ้นชินนะครับเราไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรนะ แต่ว่าอยากให้ดีก็ใส่นะครับอันนี้ชูชีพนะครับ2ตัว2เวลาพกไป2ก็2คนนะครับ ชูชีพ <coughs> ไม้พายนะครับไม้พายเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือเก่าส้ม สภาพคือบ้านๆอ่ะบ้านมากเลยอ่ะต้น เก่าหักพังนะครับแบบนี้นะครับคือผมก็ไม่ได้ มาดูแลเท่าไหร่นะครับไม้พายคือถ้ามันพังเราก็ ไม่ได้ซ่อมอะไรนะคือถ้าทิ้งก็ซื้อใหม่ได้อยู่ตัวนี้ เราก็ใช้งานไปก่อนนะครับเราไม่ได้ไปยุ่งเหยิงเราไม่มีทุนไม่มีอะไรที่จะไป ทำให้อะไรที่มัน อะไรหรูหราขนาดนั้นนะครับ นี่ก็สำคัญนะครับ ลองเอาไปดู ขาดได้ เราพามาดูเรือของน้าชาตรีดีกว่านะครับ นี่ก็อีกลำหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นของน้าชาตรีนะครับที่แก จอดไว้นะครับแกก็ใช้เหมือนกันอันนี้ก็อีกลำหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ลำนี้เวลาออกหมายเนี่ยแกก็ออกนะก็ออกด้วยกันนะครับบางทีก็นะบางทีผมก็ ไปกับน้าชาตรีนะครับน้าชาตรีเป็นคนที่พาลุยหมายแล้วก็ออกหมายนะครับ แกก็เป็นคนที่พาตกพาทุกอย่างนะครับก็คือ ก็เหมือนอาจารย์คนหนึ่งนะครับที่ตกปลาตกหมึกนะครับคือสายงานทะเลเราแกลุยมาหมดนะครับก็ถือว่าแกก็ดุดันเหมือนกันนะเวลาออกล่าเนี่ยความรู้แกก็เยอะนะครับ คายักนะครับก็ ซ่อมเองนี่อันนี้นี่กระชังนี่กระชัง นี่ เห็นไหมนี่ของแกเนี่ย นี่กระชังหมึกแกเนี่ย แกทำเองอ่ะดูสวยเหมือนเรือ ไอ้ใส่หมึกเป็นอ่ะเห็นไหม ไม่มีอะไรนะก็อันนี้ก็จะผูกใส่ท้ายคายักแกลงก็ลากไปตรงเข้าใจไหมลากอะไร ผูกแค่เนี้ยต้องลอยน้ำมันก็ลากมา ใส่หมึกได้ใส่ปลาเป็นได้เลี้ยงพวกปลาเป็นนะเอาไปร้อยสายพวกเนี้ย ใส่พวกหมึกพวกปลานะครับ นี่ก็ แกทำไว้เยอะว่ะ อันนี้ก็จะเป็น
ที่เกี่ยวปลา
ที่เกี่ยวปลาเนาะ นะครับ ทำดีมากนะครับนี่ก็สมอ นี่นะครับ เรือ เหมือนกันนะครับก็คงไม่อธิบายอะไรเยอะนะครับก็เป็นจุดจอดเรือของผมนะครับวันนี้ก็ผมไม่ได้พาออกหมายนะวันนี้นะครับก็พาออกมาดูเรือนะครับก็สำหรับพวกเรานะครับที่เคยขอผมเข้ามานะครับอยากให้ผมนะครับมา รีวิวนะครับก็จะเป็นเรือนะครับเรือที่ผมใช้งานในปัจจุบันนะครับเวลาออกหมายทุกครั้งผมก็จะประมาณนี้นะครับที่จอดเรือก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครผ่านมาเจอ <laughs> ก็ดูแลเยอะกันหน่อยนะครับผมนะครับอย่า <laughs> นั้นก่อนนะครับเรือนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานออกล่างานออกหมายนะครับผมนะครับก็ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะออกหมายทุกครั้งนะครับผมนะเพราะว่าบางครั้งเราไปจริงๆจากประสบการณ์ไปเคยไปลุยมาเนี่ยน้ำดี เช็คหมายเช็คน้ำเช็คลมทุกอย่างดีหมดนะครับ
การหากินไม่เป็นไร
ของในน้ำมองไม่เห็นไงทีเนี้ยมันก็ไม่ได้ตัวนะครับมันก็
มีได้มีไม่ก็มี
มันก็ไม่ได้ตัว นะครับผมมันก็มีโอกาสจะมีบ้างนะครับทุกครั้งเวลาที่ออกหมายก็เช็คตารางน้ำเช็คตารางลมนะครับผมนะครับเช็คพวกกระแสน้ำกระแสน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยเราก็ดูสภาพอากาศในแต่ละวันนะครับทิศทางของลมนะครับลมช่วงไหนแรงช่วงไหนเบานะเราก็ออกหมายตลอดนะครับผมนะครับเทคนิคเคล็ดลับแนวทางต่างๆนะครับผมก็นำเสนอไว้ในคลิปหมดแล้วนะครับผมนะครับใครที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กด รับ
กระดิ่งแจ้งเตือน
<laughs> กดตัวอย่างให้ด้วยนะบางคนนี่คือเข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดเลยอ่ะยังไม่ได้ฝากไว้ด้วยนะครับผมทำทั้งช่องทางทาง เฟซบุ๊กด้วยนะครับช่องทางเพจนะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับมันจะมี2ช่องทางที่สามารถรับชมผมได้นะครับก็เทคนิคแนวทางต่างๆนะครับผมทำไว้ในคลิปไว้ในช่องไปหมดแล้วนะครับผมนะครับก็สามารถที่จะไปเลื่อนดูคลิปเก่าๆข้างในช่องผมได้นะครับมีเทคนิคเจ๋งๆนะครับผมนะครับมีแนวทางเจ๋งๆนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนด้วยนะครับการหาหมึกหาปลาหาของทะเลนะบางทีก็เป็นเกมกีฬาชิวๆนะครับบางทีมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะได้ทุกครั้งนะครับเพราะว่าทุกครั้งอ่ะเรามาเราไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะครับที่เราเห็นกันว่าผมเอาได้หมึกได้ตรงนั้นตรงนี้เยอะนะครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของในคลิปนะครับในเขาเรียกว่าอาจจะเป็นสัก 80% นะครับที่ผมมาแล้วผมได้หมึกเยอะๆนะครับก็เป็น หรือว่าเราเช็คน้ำเช็คลมอะไรพวกเนี้ยมันได้หมึกเยอะมันก็อาจจะมีส่วนหนึ่งครับแต่ว่าครั้งที่ผมไม่ได้นะก็คือผมไม่ได้เอามาลงนะครับเท่านั้นเองนะครับผมนะครับก็มันก็จะเป็นทริปแบบแนวสนุกนะครับผมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจสำหรับทุกคนด้วยนะครับผมนะครับก็ในการออกล่าในการตกนะครับไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเคร่งเครียดนะครับก็
มันไม่ได้เราก็มี
เราต้องค่อยๆศึกษาแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมธรรมชาติทุกอย่างนะครับสักวันมันก็เราจะรู้จักเขาแน่นอนแล้วก็เราจะอาจจะได้ ได้เยอะอะไรกับผมแน่นอนนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนนะครับตกเก่งกว่าผมนะครับบางทีก็มาดูผมเนี่ยตกเก่งผมตกอะไรที่มากกว่าผมนะครับมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับผมนะครับก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับช่องทางเพจนะครับ kong sattawat นะครับทาง Facebook นะครับก็ส่วนในช่องทาง YouTube ก็เป็น kong sattawat แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมนะครับก็ทริปหน้าเจอกันนะครับว่าจะพาออกไปล่าอะไรนะครับผมทริปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับพามาดูเรือวันนี้เดินทางกลับนะครับผม ไป สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ